สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัทมาฮาเกตมามีค่ะ ชื่อเล่นน้องนาวนะคะ เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ อสองทับหนึ่งนะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีค่ะเรามาทำการทดลองเรื่อง การแยกหมวดหมู่ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มี สี่ประเทศต่างๆ เรามาเริ่มแยกกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ และมันมีสีชอล์กสีเทียนสีไม้นะคะ เราเรามาแยกแยกกันเลยนะคะ
อ้าวส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องนี้ก็จะได้ทำความเข้าใจกันไปในตัวด้วย เรื่องของพืชกระท่อมนะกฎหมายก็มีแล้วอย่างที่ทราบนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดเนี่ยแต่มันมีข้อแม้อยู่นะถ้าคุณจะขายได้คุณใบ
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณจะไปแปรรูปเรื่องของ
นี่นะคะ เป็นสีเดียวกันค่ะ
มีเนี่ยมีการ
เรามาแยกที่หนึ่งพิธีนะคะ
เข้ามาไปมา เป็นว่ามีผู้หญิงมีอะไรพอดีว่าน้องเราเพิ่งออกจากด่านแล้วด้วยด่านเป็นวันอันตรายเข้ามาพอเราพอดีแล้วก็อ่ะก็เลยไปช่วยกันดูช่วยกันเสียงก็เลยเตรียมการประชุม
มันไม่ใช่ อันที่สองเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่อะไรที่ยังอยู่ก็อยู่นั่นก็พอดีว่าน้อง
ที่มันสอนหนังสืออยู่โรงเรียนหนังสือ
ที่อะไรเขาย้าย
ไม่ใช่อันนี้มั้ง
แต่ว่าถามว่ามีการเลี้ยงในสำนักงานไหมอ่ะมันไม่มี
ไม่ใช่อันนี้
ก็ข้างนอก
อันปลัดอบตคะดิฉันขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริงๆในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
มันก็สอนที่
สรุปการทดลอง เมื่อเราแยกสี จาก ประเทศ มีสีชอล์กสีเทียนสีไม้ เราแยกสี ที่มันเป็นสีเดียวกัน เราแยกสี จากยาวไปหาสั้นหรือว่าสั้นไปหายาว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย